ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Spoil One Piece กับ Cat Spoiler Manga เรามาดูนะครับว่าลูฟี่เนี่ยจะสืบทอดหมวกฟางไปสู่รุ่นต่อไปหรือไม่ หมวกฟางอันเป็นเอกลักษณ์ของลูฟี่เนี่ยคือสัญลักษณ์ของ One Piece นะฮะ เบื้องหลังหมวกฟางอันทรงเรียบง่ายนี้เต็มไปด้วยสัญลักษณ์การผจญภัยและความฝันมากมาย ลูฟี่เคยพูดเอาไว้หลายครั้งนะครับว่าหมวกฟางเนี่ยคือสมบัติล้ำค่าที่สุดของเขา และก็เช่นเดียวกันนะครับในหลายๆด้านเนี่ยหมวกฟางอันนี้เป็นตัวแทนของ One Piece ทั้งเรื่องเลย อย่างไรก็ตามนะครับถึงแม้ว่าหมวกฟางเนี่ยจะมีความสำคัญกับลูฟี่อย่างมาก แต่แฟนๆหลายคนก็ยังสงสัยนะครับว่าลูฟี่มีแผนอะไรกับหมวกฟางใบนี้หรือเปล่า หมวกฟางใบนี้เนี่ยมีคุณค่ากับลูฟี่มากนะครับ แต่หลายๆคนก็เชื่อว่าลูฟี่อาจจะมอบหมวกฟางใบนี้ให้กับโจรสลัดรุ่นต่อๆไป ในลักษณะเดียวกันกับที่ลูฟี่ได้รับหมวกฟางใบนี้ตอนที่เขายังเป็นเด็กนะครับ ลูฟี่อาจจะจุดประกายโจรสลัดรุ่นใหม่ได้เพียงแค่ส่งหมวกฟางใบนี้กับพวกเขา เมื่อตอนที่ลูฟี่ยังเป็นเด็กเนี่ยหลังจากที่แชงช่วยเหลือเขานะครับแชงก็ได้มอบหมวกฟางใบนี้ให้กับลูฟี่และมีเงื่อนไขว่าจะคืนหมวกฟางใบนี้ให้กับแชงในตอนที่ลูฟี่เนี่ยกลายเป็นโจรสลัดผู้ยิ่งใหญ่แล้ว ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาหมวกฟางใบนี้ก็กลายเป็นสมบัติล้ำค่าที่สุดของลูฟี่ และเป็นสมบัติชิ้นเดียวที่ลูฟี่ไม่เคยละเลยมันเลยแม้ว่าเดิมทีเนี่ยลูฟี่จะตั้งใจคืนหมวกฟางใบนี้ให้กับแชงนะครับแต่เนื่องจากลูกเรือทั้งหมดของลูฟี่เนี่ยใช้หมวกฟางเป็นสัญลักษณ์หลายๆคนจึงเชื่อว่าลูฟี่อาจจะเก็บหมวกฟางใบนี้ไว้กับตัวเองมากกว่าที่จะคืนให้กับแชงในภายหลัง อย่างไรก็ตามนะครับหมวกฟางใบนี้เนี่ยมีประวัติศาสตร์อันยาวนานในโลกของวันพีซหมวกฟางนี้เนี่ยเดิมทีถูกสวมไว้โดยโกดิโรเจอร์เองนะครับซึ่งต่อมาก็ถูกส่งต่อไปให้แชงและลูฟี่ตามลำดับ หมวกฟางใบนี้เนี่ยแสดงถึงเจตจำนงของโจรสลัดผู้ยิ่งใหญ่ในแต่ละรุ่นนะครับซึ่งทำหน้าที่เป็นสัญลักษณ์แห่งความเป็นหนึ่งเดียวที่โจรสลัดแต่ละคนมีและนอกจากนี้จอยบอยเนี่ยเคยสวมหมวกฟางด้วยนะครับซึ่งอาจจะไม่ใช่ใบนี้แต่มันได้เพิ่มความสำคัญโดยรวมของหมวกฟางใบนี้ไปด้วย และจากแนวโน้มนี้นะครับเราอาจจะสรุปได้ง่ายๆว่าลูฟี่อาจจะสืบทอดหมวกฟางใบนี้ให้กับโจรสลัดรุ่นใหม่ ในหลายๆด้านเนี่ยลูฟี่ได้รับแรงบันดาลใจจากราชาโจรสลัดโกดิโรเจอร์เฉพาะในแง่มุมของบุคลิกภาพและเนื้อเรื่อง บางทีลูฟี่หลังจากที่เขาบรรลุเป้าหมายในการค้นหาวันพีซและกลายเป็นโจรสลัดแล้วบางทีเขาจะพิจารณาที่จะสืบทอดหมวกฟางใบนี้เช่นเดียวกับที่โรเจอร์เคยทำมาก่อนถึงแม้ในตอนนี้เนี่ยเรายังไม่รู้นะครับว่าจะมีโจรสลัดรุ่นเยาว์ที่จะสามารถรับหมวกฟางจากลูฟี่ได้หรือเปล่าแต่ตอนนี้มีตัวละครที่มีศักยภาพอยู่ตัวหนึ่งนะครับที่ลูฟี่เนี่ยอาจจะมอบหมวกฟางให้กับเขาได้นั่นก็คือจิวเวลรี่บอนนี่ บอนนี่เนี่ยเธอมีลักษณะที่คล้ายกับลูฟี่ในหลายๆด้านนะครับถึงขนาดที่เธออาจจะเป็นตัวแทนของเทพพระอาทิตย์กาได้อีกด้วย และการได้เห็นลูฟี่ส่งต่อหมวกฟางให้กับโจรสลัดอายุน้อยกว่านั้นจะเป็นช่วงเวลาที่แสนหวานนะครับที่สะท้อนถึงช่วงเวลาที่ลูฟี่ได้รับหมวกฟางนี้กับแชงเมื่อนานมาแล้ว ในทางกลับกันนะครับในปัจจุบันเนี่ยลูฟี่อายุน้อยกว่าแชงมากเมื่อลูฟี่ส่งต่อหมวกฟางเนี่ยต้องส่งต่อให้กับคนที่อายุน้อยกว่าลูฟี่มากๆฉะนั้นหมายความว่าลูฟี่จะคงครองหมวกฟางนี้ไว้จนเขาได้กลายเป็นโจรสลัด และในปัจจุบันนี้หรือว่าในอนาคตอันใกล้นี้เนี่ยลูฟี่ไม่จำเป็นต้องส่งหมวกฟางให้กับรุ่นต่อไปนะครับเพราะว่าเขายังคงเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดในมังงะเรื่องนี้ และหากลูฟี่มีความจริงจังที่อยากจะส่งหมวกฟางให้กับใครเนี่ยต้องมีการข้าม time skip อีกครั้งหนึ่งครับในตอนที่ลูฟี่อายุเยอะขึ้นแล้ว ในท้ายที่สุดนะครับไม่ว่าลูฟี่จะให้หมวกฟางให้กับใครในอนาคตแต่ด้วยวัยของเขาในตอนนี้เนี่ยถึงแม้ว่าเขาจะได้กลายเป็นราชาโจรสลัดแล้วเขาก็อาจจะยังถือหมวกฟางใบนี้ไว้กับตัวเองอยู่ แต่อย่างไรก็ตามนะครับหากลูฟี่สละหมวกใบนี้ไปจริงๆแล้วก็คงจะเป็นฉากหนึ่งที่น่าตื่นตาตื่นใจไม่น้อย และช่วงเวลานี้อาจจะกลายเป็นหนึ่งในฉากที่ดีที่สุดในมังงะก็ได้นะครับซึ่งจะทำให้เรื่องราววันพีซเนี่ยดูสมบูรณ์แบบ เอาละครับเมื่อพูดถึงลูฟี่หมวกฟางแล้วเรามาดูกลุ่มหมวกฟางบ้างว่าสมาชิกคนไหนที่สมควรได้รับการเพิ่มพลัง เมื่อพูดถึงพลังที่เพิ่มขึ้นในตัวละครแต่ละตัวเนี่ยก็มีประวัติศาสตร์ที่น่าสนใจมาโดยตลอดนะครับและพลังเหล่านี้เนี่ยส่วนมากก็จะมีเหตุผลรองรับนะครับก็คือเกิดจากการทำงานหนักและการฝึกฝนอย่างหนักแต่ถึงอย่างนั้นก็มีตัวละครบางตัวนะครับที่ดูเหมือนกับว่าแข็งแกร่งขึ้นอย่างไม่รู้สาเหตุไม่ว่าจะอย่างไรก็ตามนะครับพลังที่เพิ่มขึ้นเหล่านี้เนี่ยมักจะนำเสนอพลังที่น่าสนใจซึ่งมักจะเขย่าขวัญชุมชนวันพีซได้อยู่เสมอ และความตื่นเต้นที่เกิดขึ้นจากการเพิ่มพลังใหม่ๆเนี่ยมักจะทำให้แฟนๆหลายคนตื่นเต้นกับวิวัฒนาการใหม่ๆที่กลุ่มหมวกฟางเนี่ยนำมาใช้เพื่อเสริมความแข็งแกร่งโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับเกี่ยวกับเรื่องราวปัจจุบันเนี่ยที่ดำเนินไปในช่วงสุดท้ายการต่อสู้ครั้งสำคัญบางอย่างเนี่ยกำลังจะมาถึงและกลุ่มหมวกฟางบางส่วนเนี่ยสมควรได้รับความแข็งแกร่งเพิ่มขึ้นอีกเล็กน้อยก่อนที่พวกเขาจะได้เผชิญกับศัตรูตัวสุดท้ายและจนถึงขณะนี้นะครับกลุ่มหมวกฟางเนี่ยถือว่าเป็นกลุ่มที่มีความแข็งแกร่งอย่างสม่ำเสมอและแต่ละคนก็มีเทคนิคที่ทำให้ความแข็งแกร่งของตัวเองเพิ่มขึ้นอย่างเท่าเทียมกัน เท่าเทียมกันในที่นี้ไม่ใช่ความแข็งแกร่งเท่าเทียมกันนะครับแต่หมายถึงว่าแต่ละคนเนี่ยก็ย่อมมีเทคนิคที่จะทำให้ตัวเองแข็งแกร่งขึ้นอย่างกับคนอื่นๆทำและนอกจากนี้สมาชิกแต่ละคนเนี่ยก็ยังมีจุดอ่อนอย่างเห็นได้ชัดนะครับแต่ก็ถูกชดเชยด้วยการช่วยเหลือจากสมาชิกที่อยู่เคียงข้าง ตัวอย่างเช่นลูฟี่นะครับถึงแม้ว่าเขาเนี่ยจะเป็นคนที่แข็งแกร่งที่สุดแต่เขาก็ไม่ใช่คนที่ฉลาดที่สุดซึ่งสมาชิกที่อ่อนแออย่างอุซปกับนามิเนี่ยมักจะเสริมความฉลาดนี้ให้กับลูฟี่ได้และยังช่วยลูฟี่ได้อยู่หลายครั้งในการทำเรื่องโง่ๆในวันพีซเนี่ยความแข็งแกร่งและพลังกายภาพไม่ใช่ทุกอย่างนะครับซึ่งหมายความว่ากลุ่มหมวกฟางเนี่ยจำเป็นจะต้องมีพลังหลากหลายรูปแบบถึงจะมีชีวิตรอดในช่วงสุดท้ายได้ อย่างไรก็ตามนะครับจากที่กล่าวมาเนี่ยสมาชิกกลุ่มหมวกฟางบางส่วนยังคงขาดความต่อเนื่องในแง่ของพลังและสมควรได้รับการอัปเกรดใหม่ก่อนที่วันพีซจะจบลง ในขณะที่กลุ่มหมวกฟางบางส่วนอย่างเช่นโซโลซันจิและลูฟี่เนี่ยได้รับการอัปเกรดอย่างต่อเนื่องแล้วนะครับแต่ก็ยังมีตัวละครอื่นๆที่กำลังรอโอกาสที่จะแสดงความสามารถใหม่ๆที่ยอดเยี่ยมด้วยเช่นกัน ในขณะเดียวกันนะครับตัวละครอื่นๆเช่นชอปเปอร์ก็อาจจะเป็นตัวเลือกที่ดีแม้ว่าเขาจะดูเหมือนจะเหมาะสมมากสำหรับบทบาทสนับสนุนในขณะนี้แต่คนที่เหมาะสมที่จะได้รับพลังเพิ่มมากที่สุดคนต่อไปเนี่ยอาจจะเป็นแฟรงกี้ก็ได้ ในกลุ่มหมวกฟางเนี่ยแฟรงกี้ถือว่าเป็นคนที่ครบเครื่องที่สุดในกลุ่มเลยก็ว่าได้นะครับเพราะว่าเขามีทั้งเรื่องความฉลาดเรื่องความแข็งแกร่งและเขาสามารถเป็นช่างต่อเรือก็ได้ด้วย และในปัจจุบันเนี่ยแฟนๆหลายคนรอคอยที่อยากจะเห็นแฟรงกี้ใช้ประโยชน์จากสิ่งต่างๆเช่นเทคโนโลยีของควีนหรือบทสนทนาเกี่ยวกับเวก้าพังที่จะเพิ่มพลังในเทคโนโลยีของตัวเองเพื่อเพิ่มอาวุธของตัวเองให้แข็งแกร่งยิ่งขึ้นไปอีก และในตอนล่าสุดนะครับแฟรงกี้เนี่ยก็ได้มีบทสนทนาอย่างน่าสนใจกับเวก้าพังแล้วนะครับอาจจะไม่นานเกินไปที่เขาจะได้พลังใหม่เพิ่มขึ้นมา และคนต่อไปนะครับก็คืออุซปซึ่งถือว่าเป็นสมาชิกกลุ่มหมวกฟางที่อ่อนแอที่สุดเมื่อนามิเนี่ยได้พลังจากซูนะครับอุซปก็กลายเป็นคนอ่อนแอที่สุดทางด้านการต่อสู้ไปอุซปสมควรได้รับพลังเพิ่มเป็นรางวัลการทำงานอย่างหนักและความกล้าหาญของเขานะครับและบางทีที่เอลบัฟเนี่ยอาจจะเป็นช่วงเวลาที่สมบูรณ์แบบสำหรับเรื่องนี้ก็ได้ หากมีช่วงเวลาที่เหมาะสมนะครับอุซปเนี่ยอาจจะปลดล็อกฮาคิสังเกตขั้นสูงของเขาเพื่อเพิ่มพลังในการซุ่มยิงของเขาก็อาจจะเป็นไปได้และอีกคนที่สมควรที่จะได้รับพลังเพิ่มก็คือบรูคนะครับถึงแม้ว่าบรูคเนี่ยจะมีฉากที่น่าทึ่งมากและมักจะเป็น MVP ตลอดเกือบทุกภาคที่มีเขาอยู่แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เขาได้เผชิญกับศัตรูที่แข็งแกร่งเขาก็มักจะสู้ไม่ได้นะครับต้องให้โซโลหรือว่าซาจิมารับมือแทนบรูคน่าจะมีความสามารถอะไรบางอย่างที่ทำให้ผลวิญญาณของเขาเนี่ยมีประโยชน์มากกว่านี้การได้เห็นเขาได้เพิ่มความสามารถพิเศษอะไรบางอย่างเช่นการปลูกผลพลังปีศาจก็คงจะดีไม่น้อย ในท้ายที่สุดนะครับแม้ว่าตัวละครทั้ง3นี้สมควรได้รับการเพิ่มพลังแต่กลุ่มหมวกฟางทุกคนเนี่ยก็มีแนวโน้มที่จะได้รับการเพิ่มพลังก่อนที่จะถึงเรื่องราวสุดท้าย แต่อย่างไรก็ตามนะครับจนกว่าจะถึงเวลาแล้วเนี่ยแฟนๆก็ได้แต่คาดเดากันต่อไปนะครับว่ากลุ่มหมวกฟางแต่ละคนเนี่ยจะมีความสามารถใหม่ๆที่น่าทึ่งอะไรมาบ้าง และหวังว่ากลุ่มหมวกฟางเนี่ยจะได้รับการเพิ่มพลังในไม่ช้านี้นะครับและคาดหวังว่าให้มันเกิดขึ้นในช่วงก่อนเอลบาฟในช่วงเวลาใดเวลาหนึ่งเรื่องราวในเอลบัฟเนี่ยกำลังเริ่มต้นได้อย่างเข้มข้นนะครับและคาดว่าจะต้องมีเหตุการณ์ไหนสักเหตุการณ์ที่กลุ่มหมวกฟางมีความพ่ายแพ้เกิดขึ้นตลอดช่วงเวลาหลังๆนะครับเราจะเห็นว่ากลุ่มหมวกฟางเนี่ยมักจะไม่เคยแพ้ศัตรูคนไหนเลยโดยเฉพาะโซโลกับซันจิเนี่ยการพ่ายแพ้ถือว่าเป็นจุดที่สำคัญที่สุดนะครับเพราะว่าจะมีอะไรสักอย่างที่ทำให้พวกเขาแข็งแกร่งขึ้นเราจะสังเกตนะครับว่าโซโลกับซันจิในช่วงหลังๆนี้เนี่ยสามารถเอาชนะศัตรูได้เสมอมาดูเหมือนถูกกำหนดมาไว้ว่าให้แพ้ไม่เป็น ก็อย่างว่านะครับถ้าอีกคนแพ้อีกคนชนะแล้วก็มันจะมีการเยาะเย้ยเกิดขึ้นแน่ๆฉะนั้นเมื่อโซโลชนะได้ซันจิจะต้องเอาชนะให้ได้เช่นเดียวกันและถ้าซันจิเป็นคนชนะศัตรูก่อนโซโลก็ต้องพยายามเอาชนะศัตรูให้ได้ด้วยเช่นกันนี่คือการแข่งขันทั้งสองคนนี้นะครับที่ผลักดันให้ทั้งสองคนเนี่ยไม่สามารถแพ้ศัตรูได้และทั้งคู่ก็ไม่ได้แพ้ศัตรูมาเป็นเวลานานมากแล้วนะครับถึงแม้จะเป็นมือขวาที่แข็งแกร่งของไคโดอย่างควีนและคิงเนี่ยทั้งสองคนนี้ก็สามารถปราบได้อย่างหยุดหมัดและในภาคที่ผ่านมานะครับที่เกาะเอเฮดเนี่ยทั้งสองคนก็ได้มีช่วงเวลาที่ได้เผชิญหน้ากับวีนัสจูโรซันจิก็ได้โชว์ลูกเตะสวยๆใส่วีนัสจูโรจนกระอักเลือดมาแล้วส่วนโซโลนั้นก็ได้โชว์รูปแบบดาบเดียวราชูมอนที่เขาไม่ได้ใช้มานานแล้วใส่วีนัสจูโรด้วยเช่นกันและการโจมตีของทั้งสองคนนี้เนี่ยต่างก็ทำให้วีนัสจูโรถึงกับตกตะลึง แต่ถ้ามองกลับกันนะครับมีศัตรูคนไหนสักคนที่สามารถยัดความพ่ายแพ้ให้กับ2คนนี้ได้แล้วก็เชื่อว่า2คนนี้เนี่ยอาจจะมีความกระตือรือร้นในการพัฒนาให้แข็งแกร่งยิ่งขึ้นกว่าเดิมเพิ่มเป็นทวีคูณเลยก็ว่าได้นะครับเพื่อนๆนะครับคิดยังไงกับเรื่องนี้บ้างสามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ